ของทางทีมชมรมพระเครื่องฉะเชิงเทราครับ
นี่ ออกก่อนเลยครับไม่รู้ว่าสภาพร่างกาย มีปัญหาหรือเปล่าครับ
ไม่มีเขาเรียกแบ่งๆกันเล่น
นี่เอาละครับเสียงปรบมือด้วยครับเสียงปรบมือด้วยครับ
อ่า
เอาละครับเป็นเบอร์สิบสามครับลงสนามไปแทนครับ แล้วก็จะเขี่ยบอลขึ้นมาครับฝั่งของชมรมพระเครื่องฉะเชิงเทราในบุกขึ้นมาบ้างครับเบอร์เจ็ดทำชิ่งต่อแต่บอลออกข้างครับ
โอ้โหทำชิ่งแล้วครับโดนดักไว้ได้ซะก่อนนะครับสิบนาทีผ่านครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ย้ำอีกครั้งนะเราแข่งกันแมตช์ละยี่สิบนาที
สามสิบนาทีครับ
ก็สามสิบนาทีขออภัย
ครึ่งชั่วโมงเอาล้ำหน้าครับล้ำหน้าโอ้โห
ครึ่งชั่วโมง
นี่ต้องบอกว่าแนวรับเช็คล้ำหน้ากันได้สุดยอดครับ
ครับ
ล้ำหน้าไปก่อนครับ เบอร์สิบห้า ศูนย์หน้าของฝั่งชมรมพระเครื่องฉะเชิงเทราครับ
เฮ้ย
ทีมพี่บอยครับตั้งบอลขึ้นมา
อันนี้คือแบบเหมือน
ที่เบอร์สิบสองครับเขี่ยขึ้นมา
โชว์ชูธงอ่ะแบบ แกว่งธงแกว่งธงอ่ะ
เบอร์สามสิบ
กำลังใจเป็นกำลังใจ
ไล่จีรอเพื่อนก่อนครับหันมองซ้ายมองขวา คืนกลับหลังมา ตรงกลางสนามโอ้โหแล้วข้ามฟากมาแม่นด้วยครับทางฝั่งซ้ายเอาบอลลงสุดยอด บกขึ้นไปอีกแล้วครับได้ดวลหนึ่งต่อหนึ่งสปีดเข้าเขตโทษแล้วสไลด์ฟาวไปเอาประตู
แล้วประตูแรกของเกมนี้ได้แก่ วี ไอ พี บอยท่าพระจันทร์ โอ้โห
มาจนได้ครับ
นาทีที่สิบเอ็ดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้โหนี่ต้องชมปีกตัวจี๊ดจ๊าดเลยครับใช้สปีดลากเข้าไปครับแล้วจ่ายตัดไปตรงกลางสนามครับ เข้าชาร์จจ่อๆไม่พลาดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ฝั่งของ วี พี บอยท่าพระจันทร์ขึ้นนำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เอาแล้วไปข้างบนไม่ได้แล้วไป
มีการเปลี่ยนตัวครับอีกรอบหนึ่งครับของฝั่งชมรมพระเครื่องฉะเชิงเทราครับ
ตรงนี้มันเป็นที่ที่เขาจองไว้จริงไอ้เหี้ยมันเป็นเขต
เอาละครับ ทางฝั่งชมรมพระเครื่องฉะเชิงเทราต้องเร่งเครื่องหน่อยครับตอนนี้สกอร์ตามหลังแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับออกมาทางขวาครับเบอร์สอง เบอร์สองลากเลื้อยขึ้นไปครับเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดคืนกลับมา
โอ้ย
เอาครับฟาวครับได้ฟาวครับ
เป่าช้าจัด
ชมรมพระเครื่องฉะเชิงเทราครับ โดนขอโทษขอโพยกันครับ
อันนี้รถถังไม่มานะฮะแต่ครอบครัวรถถังมากันครบเลยฮะ สวัสดีทุกท่านครับผม
ไกลบ้านไกลบ้าน
ใกล้บ้านต้องมาเชียร์ฮะ วี พี พระเครื่องโยนเข้าไป้แล้วจังหวะนี้โอ้โหลึกไปหน่อยครับผม
เปิดมาแล วโอ้โห คิดว่าจะโมงไอ้เหี้ย
ดูอายุดิ
โดนมงโดนมงโดนมง
อ่า
ขอว่างหน่อยนะ
นี่ครับมีพี่ๆนักแสดงทีมงานนะครับจากมือปืนมาอยู่ในสนามของเราในวันนี้ด้วยครับ
เอ้ยเฮ้ยเสียบอลแล้วเฮ้ย
บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้น่าติดตามมากครับผู้สร้างเดียวกับโฟคิงหนึ่งสองและวัยหนุ่มสองห้าสี่สี่
เฮ้ย
นี่ครับ
ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
ฝากมือปืนเอาไว้ด้วยครับ
ครับผมเข้าโรงวันแรกผมเดวันแน่นอนเรื่องนี้
ครับ เอาครับมาดูเกมการแข่งขันกันต่อครับ ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำครับมาอีกแล้วครับเบอร์สามครับปีกซ้ายเติมขึ้นมาไหลเข้ามาให้เบอร์เก้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกบอล
เบอร์เก้าล็อกหนึ่งทียิง
จังหวะนี้บอลทานโกอุทานเช็ดแค่กันเลยครับ
มีธงล้ำหน้าไปก่อนครับ
โอ
โอ้ยร้อตั้งนานโหเนี่ยแหละ
ยถึงเข้าก็ไม่ได้
โอ้ล้ำหน้าไปก่อนครับเสียดายครับ
บอลพุ่งแรงทะแยงมุม พุ่งชนคาน
โกทยานเช็ดเข้ โกทยานเช็ดเข้
โกอุทาน
เออโกทยานเช็ดเข้
อ่ะมากันต่อครับ
เนี่ยแหละ เร็วขอบสนาม
ทางขวาครับ ชมรมพระเครื่อง เล่นสั้นแล้วครับ ตอนนี้เหมือนทางพี่บอยลองปล่อยให้บุกบ้างครับแล้วจะทะลุมาตรงกลางครับโอ้โหไม่ไหวครับ
เฮ้ยโอ้โหสวย
ร้อยโดนบัง
กองหลังทางพี่บอยนี่แข็งแกร่งมากๆครับ
ครับผมนี่ครับ
นึกว่ากองหลังทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้
โอ้โหแล้วก็ นะตัวเอกของเรื่องมือปืนครับพี่พี่เบนจามินครับ
ครับ โอ้โหวันนี้
นี่ครับ
เชสโก้
เดินทางมาชมด้วยตัวเองด้วยนะ
นี่ครับพี่เบนจามินครับ
ไม่รู้ไม่รู้รู้ไม่รู้อยากเป็นจามิน
ไอดอลลีกแกก็มาเตะครับ
เออ
บอลอย่างนี้แกก็มาดูครับ
แล้วก็ พี่ผู้กำกับก็มาครับสวัสดีครับ
พี่พุทธิพงษ์นาคทองสวัสดีครับ
ไอไม่อยู่ไอไม่อยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเป็นแฟนหนังพี่ตัวจริงครับ
สวย
โอ้
โอ้ย เฮ้ยเอาดิ
เอาดูจังหวะนี้ก่อนครับชมรมพระเครื่องยิง
โอ้ยได้มีโอกาสตีเสมอครับ
โอ้เอาแล้วครับเกมเริ่มสนุกแล้วครับตอน
ได้เสียวได้เสียว
โดนตัวนั้นเต็มเต็ม
นี้ โอ้ยโอกาสได้ลุ้นครับใกล้เคียงมากครับยิงหลุด
เต็มเต็ม
เสยคานออกไปครับ ฝั่งของพี่บอยวางบอลยาวไปอีกแล้วทันหรือเปล่า
โอ้โห ตัวจี๊ดดีตรงตัวนี้
เบอร์สามแม่งจี๊ดจัด
โอ้โหเอาแล้วครับ speed เข้ามาอีกแล้วครับตรงกลางจะเปิดล็อกก่อนหนึ่งที่เข้าขวาไหลมานิ่มๆลูกนี้
ไม่เหลือ
สองประตูต่อศูนย์
โกวี
โอ้โห
ไอพี บอยท่าพระจันทร์
เนี่ยรอเจอ
นี่ครับโอ้ยลูกนี้ยิงเฉียบขาดครับ นี่ลูกยิงเท้าขวา
ดีนะมาด้วยกันหลายๆคนไอ้เหี้ยสนุก
นะ แล้วท่าเนี่ยนึกว่าเดวิดเบคแฮมครับ
ครับผม
มีวาดแขนก่อนยิง
ผู้รักษาประตูได้เพียงเซฟด้วยสายตาครับขาตายขยับไม่ได้เลยครับ
ใช่ โอ้ขยับไม่ทันจริงๆครับ สองต่อศูนย์เข้าไปแล้วครับ
โอ้ เหลือจะเชื่อครับวันนี้ แล้วฝากทีมงานนะกราฟิกนะฮะสองศูนย์แล้วนะฮะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
Scoreboard นะครับในถ่ายทอดสดนะครับ
นะฮะยังขึ้นศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะทางบ้านแททักแล้วนะฮะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์จะรันนะครับ
ครับผมแล้วเปลี่ยนตัวครับทางฝั่ง ชมรมพระเครื่องฉะเชิงเทราครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะพอดีจอนักพากย์ดับ
ใช่ครับ
จริงๆมันมีชื่อนักเตะขึ้น
เราต้องเราเลยต้อง
แต่อ่านไม่ทันครับเพราะจอดับไปก่อนฮะเราเลยต้องพากย์ด้วยสายตาสด
ดู ดูแบบสดๆนะครับ
พากย์ด้วยตาเนื้อของแท้ครับวันนี้
ใช่ครับ
ดับไปอ่ะโอ้แบตมันหมดมั้ง
นี่แบตหมดไหมครับ
เอาครับ
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บ
ฝั่งของชมรมพระเครื่องฉะเชิงเทราครับบุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย เบอร์สิบห้าครับไหลกลับเอาแล้วไปล้มครับลูกนี้ ได้ฟาวล์หรือเปล่า
มันนี่มันมันจะตัดหน้าจอไปเฉย
อาจจะได้เป็นลูก